สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านนะทั่วโลกนะคะ นะ ก็วันนี้ก็จะ มาแจ้งข่าวนะคะ เรื่องอ่า ช่อง YouTube ของบ่าวนุที่โดนแฮ็กไปนะคะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ก็ นะก็เห็นลงคลิปอยู่นะ เอฟ ซี นะคะ ที่ป้าสามาทำคลิปแล้วก็คือจะฝาก นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เป็น เอฟ ซี ช่องบ่าวนุหรือว่า เอฟ ซี ลุงป้านะหรือว่า นะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ก็คือจะมาบอกว่า ตอนนี้ก็เห็นลงคลิปไปแล้วนะสามคลิปนะคะ ช่องที่โดนแฮ็กไปนะคะ นะพอดีป้าสาเห็นคลิปนะคะ ก็เลย เห็น เอฟ ซี เข้าไปดูนะคะนะป้าสาก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ นะมันก็เลยปิดนะข้อความไปนะคะ มันไม่ให้เห็นข้อความนะคะ นี่เดี๋ยวป้าสาจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นช่องนี้นะ เอฟ ซี นะคะ ที่เอามาแฮ็กนะคะนี่ค่ะ จะมาลงนะคะ เกี่ยวกับการบีบสิวนะคะ นะลงไปแล้วสามคลิปนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝากด้วยนะ ไม่ต้องเข้าไปดูนะคะ เอฟ ซี นะไม่ต้องเข้าไปดูไม่ต้องเข้าไปกดนะคะ เพราะว่า บ่าวนุยังดำเนินการเอาช่องคืนอยู่นะคะ ตอนนี้ นะ แต่ก็นะยังไม่ได้นะคะ ก็เปิดช่องใหม่สำรองไปก่อนนะคะ นะ นี่ค่ะ ภาพโปรไฟล์ก็จะเป็นนะช่องของบ่าวนุเลยนะคะ แต่เอามาทำเกี่ยวกับบีบสิวนะคะนะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปดูไม่ต้องเข้าไปกดอะไรให้ทางนั้นนะคะ นะ นี่ค่ะ เป็นช่องของบ่าวนุนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะโดนแฮ็กไปนะคะ ก็ตั้งแต่น่าจะประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่เนาะแต่ยังไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ลงไปแล้วสามคลิปนะคะ ก็จะเป็นคลิปแบบนี้นะคะ นะเดี๋ยวหามุมก่อนเนาะ นี่ค่ะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นะก็จะเป็นช่องของบ่าวนุนะคะ นี่ค่ะให้ดูนะคะ ถ้าเห็นคลิปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเข้าไปดูนะคะ เอฟ ซี คือไม่ใช่ อของบ่าวนุนะคะนะของบ่าวนุก็จะเป็น นะคลิปนะแบบนี้นะคะ ธรรมดาเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันทั่วไปนะคะ นะ สามคลิปนะคะเพิ่งลงนะคะเพิ่งเห็นนะเพิ่งเด้งขึ้น เด้งขึ้นเมื่อเช้านะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าแต่เช้ามืดเนาะภาษาก็ ตื่นขึ้นมาดูนะคะ ก็เห็นมันเด้งขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็ฝากให้ดูด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ บีบสิวนะคะ เป็นการบีบสิวนะคะ ที่แฮกช่องบ่าวนุไปนะคะ นะตอนนี้ก็ ยังไม่ได้คืนนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะ ช่องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเอามาเกี่ยวกับกดสิวอะไรประมาณแบบนี้เนาะภาษาก็คอมเมนต์ไปนะคะ ก็มี เอฟ ซี เข้ามาถามนะคะ นะว่าช่องบ่าวนุโดนแฮกไปทำไมยังลงคลิปอยู่นะก็ขอบอกว่าไม่ใช่ ของบ่าวนุนะคะ ไม่ใช่บ่าวนุนะคะนะเป็น คนที่แฮกไปนะคะ แล้วก็มาลงคลิปนะคะ เกี่ยวกับการบีบสิวนะคะนะภาษาก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปดูนะคะ นะภาษาก็คอมเมนต์ตอบ เอฟ ซี ไปนะคะ ก็ ที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามนะคะ เดี๋ยว พอภาษาตอบคอมเมนต์ไปมันก็จะปิดนะคะ มันก็จะปิดฟีเจอร์อยู่ไม่ให้เห็น คอมเมนต์นะคะ นี่ลงคลิปรัวๆเลยนะคะ นี่คลิปแรกนะคะ คนนะกดเข้าไปดูแล้ว สองพัน กว่าแล้วนะคะ นี่คลิปที่สองคลิปที่สามนะคะ นะเห็นไหมคะข้อความนะคะ นี่ค่ะ พอภาษากดคอมเมนต์ไปนะคะ มันก็จะปิดนะ มันก็จะปิดคอมเมนต์ไม่ให้เห็นเนาะ นะ ภาษาคอมเมนต์ไปบอก เอฟ ซี นะคะ ว่าไม่ต้องเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าช่องนี้ อ่าแฮกช่องบ่าวนุไปนะคะ เอาไปลงคลิปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาถามแบบนี้นะคะ อันนี้คลิปนี้ภาษาก็คอมเมนต์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันเห็นคอมเมนต์ภาษาเดี๋ยวมันก็จะปิดการมองเห็นอีกนะคะ มันก็จะปิดไม่ให้เราเห็น ข้อความนะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ไง ส่วนมากนะคะ คนแก่ก็จะไม่รู้นะคะ ภาษาก็พยายามตอบคอมเมนต์ไปบอก เอฟ ซี นะคะว่านะก็ เอฟ ซี คอมเมนต์มาถามเยอะมากนะคะเนี่ยข้อความเนาะ นี่ค่ะอย่างนี้ก็ถามมาว่าใช่ห้องใช่ ใช่ช่องที่โดนแฮ็ก หรือเปล่านะคะ ภาษาก็ตอบว่าใช่นะคะ นะก็คอมเมนต์มา เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอฟ ซี เนาะอย่างอ่าคน อ่าอย่างแม่แม่เนาะบางคนที่ไม่รู้นะคะ นะ ก็จะ อย่างพวกแม่แม่ไม่รู้นะคะ ก็คิดว่าเป็นช่องจริงนะคะ เอฟ ซี นะคะ เนาะแต่จริงๆแล้วเป็นช่องที่อ่าแฮ็กไปนะคะ เอฟ ซี ก็เอาไปลงเกี่ยวกับการทำสิวนะคะ นะ ภาษาก็เลยต้องแจ้งนะคะ ให้ เอฟ ซี นะทุกท่านได้รับทราบนะคะนะให้ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกได้รับทราบนะคะว่าตอนนี้ช่องบ่าวนุโดนแฮ็กไปนะคะ เอฟ ซี เนาะคลิปที่ลงนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ช่องบ่าวนุนะคะ นะเป็นช่องที่เขาแฮ็กไปนะคะตอนนี้ก็ลงคลิปแล้วนะคะคลิปที่สามแล้วนะคะ เนาะลงคลิปเกี่ยวกับบีบสิวนะคะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะไม่ต้องเข้าไปดูไม่ต้องเข้าไปกดอ่าอะไรให้ทางนั้นนะคะ เนาะ นะเดี๋ยวภาษาก็จะให้ดูอีกรอบนะคะ จะเป็นคลิปนะคะเกี่ยวกับการบีบสิวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะจะเป็นคลิปแบบนี้นะคะนี่คือช่องที่แฮ็กไปนะคะ เอฟ ซี นะคะ ลงไปแล้วสามคลิปนะคะนี่ค่ะก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกด้วยนะคะ นะคะถ้าใครที่เห็นคลิปภาษาคลิปนี้นะคะก็ฝากด้วยนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคลิปเก่าของบ่าวนุนะคะนี่ค่ะที่ลงล่าสุดนะคะก็คือ คลิปวันที่ไปเอา ต้นหน่อไม้ฝรั่งนะคะกับจิกโกนะคะนี่ค่ะคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่บ่าวนุลงนะคะ นี่ค่ะลงก่อนที่จะโดนแฮ็กช่องไปนะ เอฟ ซี นะคะ นี่เป็นคลิปสุดท้ายนี่จะเป็นเอ่อถ้าเป็นแบบนี้เป็นอ่าของบ่าวนุนะคะ เอฟ ซี นะคะนะแต่ถ้าตัวนี้ไม่ใช่นะคะ นี่ค่ะสามคลิปนี้ไม่ใช่นะคะ เอฟ ซี นะคะฝากด้วยนะคะนี่ค่ะมันจะเอา ชื่อช่องบ่าวนุไปนะคะแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี นะคะนี่ค่ะคือช่องที่โดนแฮ็กไปนะคะก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องเข้าไปดูนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปกด ไลค์กดแชร์อะไรให้ทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ค่ะไม่ใช่ช่องบ่าวนุนะตัวนี้เนาะนะเป็นช่องที่โดนแฮ็กไปนะคะ นะวันนี้ก็ นี่ค่ะ นะเป็นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ภาษาให้ดูนะคะถ้าเห็นแบบนี้ก็คือนะคะฝากทุกท่านนะฝากแม่แม่ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะนี่ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่ใช่ช่องจริงของบ่าวนุนะคะเป็นช่องที่โดนแฮ็กไปนะคะแล้วก็เอาไปลงคลิปนะคะ เนาะฝากทุกท่านด้วยนะคะ นะวันนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปนานะคะ เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะช่องที่โดนแฮ็กไปนะคะ เอฟ ซี นะลงคลิปแล้วนะคะเพิ่งลงเมื่อวานนะคะน่าจะเป็นช่วงน่าจะเป็นเมื่อคืนนี้นะคะเพราะว่าตื่นเช้ามาภาษาก็เห็นคลิปเด้งนะคะก็เลยเข้าไปดูอ๋อเอาคลิปมาลงแล้วเรียบร้อยนะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยว จะพาบ่าวนุไปสอบถามพี่เหน่งนะคะ ถ้าแบบนี้เราจะ ดำเนินการแบบไหนนะคะนะก็ อย่าลืมนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝากด้วยนะคะนะ ช่องนี้ไม่ใช่ของบ่าวนุนะคะนะ ไม่ใช่ช่องจริงนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ช่องจริงนะคะ อันนี้คือช่องที่โดนแฮ็กไปนะคะ นะฝากแม่แม่นะ ส่วนมากคน อายุมากเนาะก็จะไม่ค่อยรู้นะคะ ก็คิดว่าเป็นช่องจริงนะคะ เอฟ ซี ก็จะเข้าไปดูเข้าไปกดไลค์กดแชร์อะไรให้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปนานะคะ เพราะว่ารอเพื่อนมาเอาฟางนะคะ นะ ลุง คนในบ้านเนาะเพื่อนมาซื้อฟางที่ภาษาอัดนะคะ ก็เลยรอเพื่อนมาเอานะคะ มาเอาไปแล้วเที่ยวนึงนะคะ นะก็จะมาเอาอีกนะก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านด้วยนะคะนะช่องที่ภาษาขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะ เป็นช่องที่ <coughs> เป็นช่องบ่าวนุที่โดนแฮ็กไปนะคะ เอฟ ซี เอาไปลงคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปดูไม่ต้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์อะไรให้ทั้งนั้นนะคะ รอจนกว่านะคะบ่าวนุจะได้ช่องคืนนะคะ เดี๋ยว เราจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะคะ ถ้าเป็นคลิปบีบสิวนี่ไม่ใช่ช่องบ่าวนุไม่ใช่ของบ่าวนุแน่นอนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ไม่ต้องเข้าไปดูนะคะ ไม่ต้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ เนาะเป็นช่องที่โดนแฮ็กไปนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แล้วก็ช่องบ่าวนุนะคะ ช่องใหม่นะคะบ่าวนุอนุพงศ์นะคะนะก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ